วิดีโอเริ่มก่อน ขอรบกวนทุกท่านเล็กน้อย อย่าลืมกดติดตามช่อง กดไลค์วิดีโอ และรับชมจนจบ เพราะข่าววันนี้สำคัญมาก กระแสการเมืองไทยในช่วงเวลานี้กำลังเข้าสู่จุดที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เมื่อพรรคเพื่อไทยกลับมาได้รับความสนใจจากสังคมในวงกว้างอีกครั้ง ภาพของการเมืองที่เคยเงียบงันเริ่มมีชีวิตชีวา เสียงถกเถียงในสังคมกลับมาคึกคัก และประชาชนจำนวนมากเริ่มหันมาจับตาการเคลื่อนไหวทางการเมืองอย่างใกล้ชิดมากขึ้น ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลสะสมจากหลายปัจจัยทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม และประสบการณ์ทางการเมืองที่ประชาชนได้เผชิญมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา พรรคเพื่อไทยในฐานะพรรคการเมืองที่มีรากฐานมวลชนแข็งแรง ได้แสดงให้เห็นถึงความสามารถในการปรับตัวตามบริบทการเมืองที่เปลี่ยนแปลงไป การกลับมาอย่างมีพลังในครั้งนี้สะท้อนถึงการอ่านเกมการเมืองที่แม่นยำ การสื่อสารนโยบายที่เข้าถึงประชาชน และการให้ความสำคัญกับปัญหาปากท้องซึ่งยังคงเป็นประเด็นหลักของสังคมไทยในทุกยุคสมัย ความคาดหวังของประชาชนไม่ได้อยู่ที่ถ้อยคำสวยหรู แต่คือการมองเห็นความหวังและความเป็นไปได้ในการยกระดับคุณภาพชีวิตอย่างเป็นรูปธรรม ในช่วงที่ผ่านมาสภาพเศรษฐกิจที่ผันผวนค่าครองชีพที่สูงขึ้นและความไม่แน่นอนในอนาคตได้ทำให้ประชาชนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามกับทิศทางการบริหารประเทศ การเมืองจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน พรรคที่สามารถสะท้อนความรู้สึกเหล่านี้ออกมาได้อย่างจริงใจ ย่อมได้รับความสนใจและการสนับสนุนจากสังคม และนี่คือจุดที่เพื่อไทยเริ่มกลับมาโดดเด่นอีกครั้งในสายตาของประชาชน ความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยในระยะหลัง แสดงให้เห็นถึงความพยายามสร้างภาพลักษณ์ของความพร้อม ทั้งด้านทีมงานนโยบายและวิสัยทัศน์ในการบริหารประเทศ การสื่อสารที่ชัดเจนมากขึ้นการใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย และการเชื่อมโยงนโยบายกับชีวิตจริงของประชาชน เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้กระแสตอบรับเริ่มเป็นบวกอย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้ช่วยสร้างความรู้สึกว่าการเมืองสามารถเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาได้จริง ไม่ใช่เพียงเวทีของความขัดแย้ง อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้กระแสของพรรคเพื่อไทยกลับมาแรง คือความทรงจำและประสบการณ์ของประชาชนที่เคยได้รับจากนโยบายในอดีต หลายนโยบายถูกมองว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของคนระดับรากหญ้าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แม้บริบทในปัจจุบันจะแตกต่างจากเดิม แต่ความคาดหวังต่อแนวคิดที่เน้นประชาชนเป็นศูนย์กลางยังคงอยู่ และพรรคเพื่อไทยก็พยายามต่อยอดแนวคิดนี้ให้สอดคล้องกับยุคสมัยใหม่ บรรยากาศทางการเมืองที่เริ่มร้อนแรงขึ้น ไม่ได้หมายถึงความขัดแย้งเพียงอย่างเดียว แต่ยังสะท้อนถึงการตื่นตัวของประชาชนในการใช้สิทธิและเสียงของตนเอง การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงจึงถูกมองว่าเป็นโอกาสสำคัญในการกำหนดทิศทางประเทศ พรรคเพื่อไทยที่กลับมาอยู่ในจุดสนใจ จึงต้องเผชิญทั้งความคาดหวังและความท้าทายไปพร้อมกัน การรักษากระแสบวกและความเชื่อมั่นของประชาชนจึงเป็นภารกิจสำคัญในช่วงเวลานี้ ในมุมมองของหลายฝ่ายการเมืองไทยกำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ การตัดสินใจของประชาชนในคูหาเลือกตั้งจะสะท้อนถึงบทเรียนจากอดีตและความหวังในอนาคต พรรคการเมืองที่สามารถเชื่อมโยงสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันได้อย่างสมดุล ย่อมมีโอกาสได้รับการสนับสนุนมากกว่า เพื่อไทยจึงพยายามวางตัวเป็นพรรคที่เรียนรู้จากประสบการณ์ พร้อมเดินหน้าอย่างมั่นคงและรอบคอบ กระแสที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องยังสะท้อนผ่านการพูดคุยในสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งกลายเป็นพื้นที่สำคัญของการเมืองยุคใหม่ เสียงของประชาชนถูกส่งต่ออย่างรวดเร็ว และการรับรู้ของสังคมสามารถเปลี่ยนแปลงได้ในเวลาอันสั้น พรรคเพื่อไทยที่ให้ความสำคัญกับการสื่อสารในทุกช่องทาง จึงสามารถเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ควบคู่ไปกับฐานเสียงเดิมได้อย่างน่าสนใจ ทั้งหมดนี้ทำให้ภาพขององค์การเมืองไทยในปัจจุบันเต็มไปด้วยพลังและความคาดหวัง การกลับมาแรงของพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของพรรคใดพรรคหนึ่ง แต่สะท้อนถึงการเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยโดยรวม เมื่อประชาชนเริ่มมองหาทางเลือกที่ตอบโจทย์ชีวิตจริงมากขึ้น การเลือกตั้งที่กำลังจะมาถึงจึงไม่ใช่แค่การแข่งขันทางการเมือง แต่คือเวทีที่ประชาชนจะส่งสัญญาณถึงอนาคตของประเทศอย่างชัดเจน